เล่นโบลิเวียแม่งเล่นถ่ายแบบนี้เลย ยืนกล้อง
นะครับ ลงสู่สนามกันต่อครับในรุ่น ยู แปด ครับ quarter ที่สองครับมา ผู้รักษาประตูผู้ครับนี่ครับ เปรมฤทัยครับฟีดปังครับมาลงมารอแล้วครับ จะเป็นเปรมฤทัยครับได้เขี่ยเริ่มเล่นครับใน quarter ที่สองครับไหลหลังมาแล้วครับลูกนี้ครับ แล้วเอาละครับดูครับปิดมาลูกนี้แล้วยังไงครับปั๊มบอลอยู่เสียบอลในสิงห์ที่คุณแล้วสิงห์ที่คุณบิดซ้ายมาแล้วลูกนี้หลอกไปหนึ่งทีครับ ลูกตั้งแต่จากเขตประตูครับของเปรมฤทัย เปรมฤทัยครับ เปิดมาลูกนี้ครับเอาจับบอลไม่ดีครับเปรมฤทัยยังได้บอลอยู่แล้วปั๊มกันมาครับเสียบอลในสิงห์ที่คุณสิงห์ที่คุณไหลมาลูกนี้ไหลมาลูกนี้แล้วก็แหลออกไปลูกนี้ ลูกตั้งแต่จากเขตประตูครับของเปรมฤทัย
โต้ไม่ถอย เดินขึ้นมาอีก เดินขึ้นมาอีกเออไม่ถอยแล้ว
เปิดมาลูกนี้ครับ ได้บอลอยู่ครับแล้วยังตามกันอยู่กับลูกนี้ครับมาครับสิงห์สี่คุณได้บอลอยู่แล้วสกัดออกมาลูกนี้ได้บอลอยู่ครับแล้วยังตามบอลอยู่ลูกนี้ได้บอลลากครับลากกลับมาลูกนี้แล้วยิงลูกนี้ครับเรียบร้อยครับ เล่นกันใหม่ครับลูก วันนี้ไม่ดีไม่เป็นไรครับกลับไปฝึกซ้อมมาใหม่ครับ ได้เจอกันใหม่ครับมา เอาละครับเริ่มเกมมาแล้วเขี่ยมาลูกนี้พาขึ้นมาลาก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 ไปไหนครับลูกนี้เอาละครับแล้วไปหยุดบอลเสียบอลมาแล้วครับเปรมฤทัยจะสวนได้ไหมเปรมฤทัยจะสวนได้ไหมลูกนี้เปรมฤทัยได้บอลไหมลูกนี้แล้วบังบอลกันอยู่เบียดกันอยู่ดูครับสิ่งที่คุณลากขึ้นมาแล้วสิ่งที่คุณพาขึ้นมาแล้วครับที่ดินเต้นดึงกลับมาลูกนี้แล้วบิดกรรมการเปิดมาคนเดียวโอ้โหลูกนี้แม่บอลแรกไม่ดีครับ ลั่นออกไปครับลูกนี้ ได้อยู่ครับลูกนี้เป็นลูกทุ่มครับ ต่อมาครับลูกนี้ แล้วดูกันสิงห์คุณได้บอลลูกนี้ยิงติดเซฟครับผู้รักษาประตูคว้าเอาไว้ครับลูกนี้
เอาไปเลยครับลูกนี้แล้วยังไงครับผมเอายังไงครับมาแม่ทำเสียวลูกนี้โอ้โหยังอยู่ลูกนี้โอ้โหคว้าไว้ได้ครับ
โอ้มีแบบนี้ครับแม่โอ้ผู้รักษาประตูโชว์ลูกนี้ครับโอ้โหกระโดดขึ้นมาครับโอ้กองหน้าตกใจสิงห์คุณโอ้โหผู้รักษาประตูทำไมเปิดบอลแบบนี้เอาละครับมาต่อครับบนสนามตอนนี้ลากขึ้นมาแล้วขยับขึ้นมาลูกนี้แล้วเคลียร์ออกมายาวๆมาแล้วครับมาแล้วครับเติมลูกไปโอ้สิงห์ที่คุณบังอยู่ลูกนี้แล้วปิดออกด้านขวาไหลขวาแล้วสิงห์ที่คุณสิงห์ที่คุณลากขึ้นมาแล้วลากขึ้นมาแล้วไหลขวามาลูกนี้จะพลิกหนีได้ไหมสิงห์ที่คุณหรือเป็นไม่ได้เอาครับล่วงลงมาแล้วครับแต่ไม่ฟาวล์ผู้ตัดสินบอกว่าให้เดินต่อไปลูกนี้ไหลมาตรงกลางโอ้โหเป็นสิงห์ที่คุณนาทีเลยครับลูกนี้ยิงแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
เตะเองไม่ลง
รับไม่ได้
เอามาเคลียร์ครับลูกเข้าไปแล้วครับมาเคลียร์ตรงกลางสนามครับ
เก่งนะเรียนรู้นะว่าใช้มือไม่ได้นะใช้หัวเล่นเนาะ
ครับไหลมาครับลูกนี้แล้วปิดออกมาทางด้านซ้ายแล้วเสียบอลให้สิงห์ที่คุณสิงห์ที่คุณมาอีกแล้วสิงห์ที่คุณลากมาสิงห์ที่คุณลากมาครับแล้วก็โดนสกัดทิ้งออกไปเป็นคอร์เนอร์คิกของสิงห์ที่คุณครับ เปิดเข้ามาสิงห์ที่คุณลูกนี้ครับจับบอลลงครับได้บอลกระโดดขึ้นมาลูกนี้ผู้รักษาประตูขวาเอาไว้ครับอ่าเขาออกไปครับลูกนี้ครับเป็นคอร์เนอร์คิกอีกทีครับของสิงห์สิกุล ยัดเข้ามาสกัดทิ้งออกมา บอลอยู่ไหนยัดเข้ามาครับ เรียบร้อยครับลูกนี้ครับ ผู้รักษาประตูจะเอาบอลขึ้นมาเคลียร์ครับ เล่นแล้วครับลากขึ้นมาครับแล้วถอยมาอีกแล้วครับสิงห์พิกุลสิงห์พิกุลหลบซ้ายหลบขวามาแล้วจิ้มเข้าไปอีกแล้ว เปลี่ยนตัวครับ ไปทั้งชุดเลยครับ กลับมาอยู่ในแดนตัวเองก่อนครับลูก โอเคครับมาแล้ว ครับลงมาครบหรือยังครับ รอผู้รักษาประตูสักครู่ครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเคลียร์แล้วครับบิดกลับมาลูกนี้แล้วปั๊มกันอยู่ครับลูกนี้ครับไหลคืนมาครับเราดูทันหรือเปล่าลูกนี้ยังไม่ออกครับแล้วอยู่ตรงไหนครับแล้วโดนร่วงลงไปเสียไปแล้วสิงห์พิกุลสิงห์พิกุลแทงขึ้นมาลูกนี้ทันไหมครับโดนจิ้มทิ้งออกไปครับ ของคิดครับของสิงห์พิกุลครับ ขวาเอาไว้ได้ครับผู้รักษาประตู แล้วเตะเปิดเกมออกมาครับจะสวนแล้วครับมาได้หรือเปล่าครับลูกนี้ไหลออกไปทางด้านซ้ายบิดกลับมาตรงกลางอีกทีนะครับสิงห์สิกุลสิงห์สิกุลลากเข้ามาตรงนี้เคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับแล้วบอลยังไม่ออกด้วยครับผ่านด้วยลูกนี้สิงห์สิกุล สิงห์สิกุลครับไหลมาให้เพื่อนครับเอาละแทงขึ้นมาออกทางด้านซ้ายครับลูกนี้บิดซ้ายมาแล้วลากมาแล้วครับเร็วกี่มาแล้วครับลูกนี้มาที่มุมตรงลูกนี้แล้วให้มาลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับลูกนี้ ผู้รักษาประตูเดินออกมาครับ เอาแล้วครับจะเปิดบอลให้ครับแผ่เข้ามาลูกนี้ไม่ ได้ครับลูกนี้ครับเสียบอลให้สิงห์สิกุลแล้วออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มครับ เอาครับทุ่มมาครับเปรมฤทัยครับ เปรมฤทัยเคลียร์ทิ้งออกมาครับเข้าทางของสิงห์สิกุลครับ สิงห์สิกุลแทงเข้ามาตรงๆครับสิงห์สิกุลบิดเข้ามาลูกนี้แล้วไม่รู้กันครับสอยมาแล้วสิงห์สิกุลสิงห์สิกุลไหลมาครับลูกนี้ครับบิดกลับมาอีกทีหนึ่งได้บอลเขาลากเข้ามาครับสิงห์สิกุลลากเข้ามาลูกนี้ยิงยิงยิงไปไหนครับลูกนี้โอ้โหผ่านหน้าประตูไปครับไม่มีใครครับลูกนี้ เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูครับ นั่นแหละครับถูกต้องครับ ตั้งบอลในเขตครับให้นิ่งครับ แล้วก็เล่นได้ครับ เรายัดมาครับลูกนี้ครับสกัดออกมาครับลูกนี้ เป็นเปรมฤทัยครับได้ทุ่มครับลูกนี้ สีแดงได้ครับลูกนี้ครับ มีแบบนี้ด้วยครับ บุกเข้าไปครับแม่ทันหรือเปล่าครับลูกนี้ครับ เรายังไม่ออกครับลากกลับมาครับลูกนี้ครับ บิดมาลูกนี้ครับยังได้อยู่ครับเอาละครับเป็นฤทัยเอาไม่รู้ครับไม่ปล่อยให้เล่นครับโดนจิ้มทิ้งออกไปครับเป็นคอร์เนอร์คิกครับ ของศรีศิกุลครับลูกนี้ ยัดมาลูกนี้ครับเรายิงเข้ามาเรายิงเข้ามาแล้วก็ยิงเข้าไปครับลูกนี้ครับแม่ โอ้โหนี่ดีครับพรุ่งนี้โรงเรียนหยุดนะครับไม่งั้นยิงเข้าคืนนี้นอนไม่หลับพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไม่ไหวอีกครับโอ้โห วันนี้นะครับคุยกันทั้งวันทั้งคืนครับ
ดีใจ
โอ้ดีใจครับตื่นเต้นครับเด็กครับแม่ ครับเริ่มเคลียร์กันมาครับเปรมฤทัย เปรมฤทัยบิดมาเสียบอลให้สิงห์พิกุลอีกแล้วมาอีกแล้วครับลากมาอีกแล้วครับเบอร์สองแล้วโดนเบียดลงมาลูกนี้บอลยังอยู่ครับลูกนี้เอาละครับบิดกลับมาครับแล้วขอคืนมาแล้วเสียบอลให้สิงห์พิกุลลงมาหนึ่งลงมาสองลูกนี้ง้างยิงครับปัดทิ้งครับมาปัดไม่ออกครับลูกนี้ครับ โอ้ผู้รักษาประตูบอกโอ้โหปัดแล้วครับแต่มันไม่ออกครับ มาเริ่มเล่นกันใหม่ครับ คืนมาครับเป็นฤทัยบิดออกมาทางด้านซ้ายครับแล้วดูครับลากหนีมาเลยครับลูกนี้ก็บิดกลับมาอีกทีหนึ่งหมุนกลับมาลูกนี้ครับได้อยู่ครับลูกนี้ครับเสียบอลครับ แล้วก็พาขึ้นมาครับลูกนี้ลากขึ้นมาแล้วบิดซ้ายออกมาครับลูกนี้ เคลียร์ทิ้งออกมาครับแล้วปั๊มบอลอยู่ลูกนี้ครับได้อยู่ครับยังปั๊มบอลอยู่ลงไปทั้งคู่แล้วฟาวครับลูกนี้ เป็นเปรมฤทัยครับได้ฟาวครับลูกนี้
ใบเหลืองเลยเบอร์สองอ่ะใบเหลืองเลย
แล้วยังไงครับแม่วิ่งมาสกัดครับลูกนี้โอ้ไม่รู้กันกับเพื่อน เอาละครับเล่นต่อครับลูกนี้เหลือเปรมฤทัยสวนแล้วเปรมฤทัยแม่ไม่แทงขึ้นมาครับลูกนี้โอ้โหแล้วดูครับสิงห์สกุลโยกซ้ายโยกขวามาครับลูกนี้ยิงจนเสาครับโอ้โหยังไม่ได้ครับลูกนี้เอาละครับบิดกลับมาลูกนี้แล้วก็ฟาวล์ลูกนี้ก็เป็นเปรมฤทัยได้ฟาวล์ครับโอ้โหเปรมฤทัยจะได้สวนอยู่แล้วครับ เอาดูครับ
เตะเพื่อนไม่
ไหลขวามาครับลูกนี้ก็เปรมฤทัยเคาะกลับมาครับแล้วเสียบอลให้สิงห์สิกุลสิงห์สิกุลมาอีกแล้วครับเปรมฤทัยตัดบอลได้ครับชักคืนมาครับลูกนี้เดี๋ยวมองซ้ายมองขวาโยกกลับมาลูกนี้ยิงครับเรียบร้อยลูกนี้ บอลมาเคลียร์กันใหม่ครับ ไหลมาแล้วครับลูกนี้ครับ บิดกลับมาตรงกลางครับไม่ดีครับเสียบอลให้สิงห์สิกุลอีกแล้วสิงห์สิกุลจะหนีไปไม่ได้ครับเปรมฤทัยยังปั๊มบอลอยู่ลูกนี้ยังเบียดยังมาลากขึ้นมาลูกนี้แล้วลูกนี้ก็ออกหลังไปครับเป็น corner kick ครับ corner ครับ corner ครับลูกนี้ครับ เปิดมาลูกนี้ก็สกัดทิ้งออกมาครับเอาเปรมฤทัยได้หรือเปล่าเปรมฤทัยจะได้ไหมจะได้สวนบ้างไหมเอาละครับเปรมฤทัยเคลียร์มาลูกนี้ไม่ดีกับทางของสิงห์สิงห์สิงห์ได้มาเซฟไปหนึ่งทีแล้วบอลยังอยู่ลูกนี้บิดกลับมาเราดูครับโยกกลับมาลูกนี้เอาครับบิดกลับมาได้ครับเรายัดเข้ามาไม่มีใครผู้รักษาประตูขวาเอาไว้ได้ครับลูกนี้ครับ แล้วเปิดไม่ดีครับลูกนี้ครับเข้าทางสิงห์สิกุลครับลูกนี้เหยียบบอลขึ้นมาเอาครับแต่เป็นไทยตัดบอลมาได้ครับยังเบียดยังมาครับทางสิงห์สิกุลเซฟอีกทีนึงแล้วก็ตามมาขวาเอาไว้แล้วออกไปแล้วครับลูกนี้
น่ารักเกินเลย
corner kick ครับของสิงห์สิกุล เปิดเข้ามาครับลูกนี้ครับอยู่ครับลูกนี้ครับ ไหลมาแล้ว โอ้โห จิ้มเข้าไปเลยครับลูกนี้ เริ่มเล่นกันครับ อะไรครับแม่ เป็นเรือไทยครับ ไปออกมาครับลูกนี้ออกคืนมาครับแล้วเคลียร์ทิ้งมาครับสิงห์ศรีกุล บอลลึกมาถึงเซนเตอร์ฮาล์ฟของเปรมฤทัยแล้วบิดออกมาลูกนี้ครับหมุนคืนกลับมาอีกทีหนึ่ง แล้วผู้รักษาประตูรับไว้ลูกนี้ ได้บอลแล้วสิงห์ศรีกุลลูกนี้ยิงแล้วปัดปัดแล้วโอ้โหไม่ออกครับลูกนี้ มาแล้วครับเปรมฤทัยครับ เปรมฤทัยครับบอลอยู่ลูกนี้
มานาวี
ครับสิงห์ศรีกุลไปแล้วครับสิงห์ศรีกุล
ลากมาแล้วลูกนี้
ไหลมาสั้นๆครับเปรมฤทัยบิดกลับมาเปรมฤทัยได้บอลอยู่เปรมฤทัยไหลซ้ายมาลูกนี้เราได้ของบอลครับเปรมฤทัยบิดออกมาทางด้านซ้ายแล้วออกไปครับลูกนี้ครับ ทุ่มของสิงห์ศรีกุลครับ ลูกนี้ครับ ก็ เป็น คอร์เนอร์คิกครับลูกนี้
จบนี่ก็หมดแล้ว มีป่ะ มี แต่เขาใส่รองเท้ารอนะ เสื้อม่วง ดูฝั่งนู้นนะเสื้อม่วง
มาครับดูครับบิดกลับมาครับลูกนี้ได้อยู่ครับแล้วบิดมาอีกทีหนึงยังได้ของบอลอยู่ลูกนี้ของกลับมาจิ้มลูกนี้ครับแล้วบอลบอลลูกยิงยัดเข้าไปเลยครับเสาแรกครับโอ้โห ต่อจากรุ่นยูแปดครับเป็น วี ไอ พี ผู้ปกครองชายครับ standby ไว้ด้วยครับ ลูกนี้ยัดเข้ามาครับ เก็บบอลได้ครับสิงห์ศรีกุล สิงห์ศรีกุลลากขึ้นมาแล้วหลังเหลียงขึ้นมาแล้วสิงห์ศรีกุลลากแล้วพาขึ้นมาแล้วครับสิงห์ศรีกุลครับบิดกลับมาอีกทีครับสิงห์ศรีกุลลูกนี้แล้วขอคืนหลังมาบิดเข้ามาตรงกลางครับสิงห์ศรีกุลลากเข้ามาแล้วสิงห์ศรีกุลง้างแล้วลากอ้อมเข้ามาครับลูกนี้แล้วลูกนี้ยิงครับโอ้โห คืนนี้ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายครับฟังลูกๆหลานๆได้เลยครับ